Ariana Grande Eternal Sunshine อัลบั้ม Eternal Sunshine ของ Ariana Grande นะครับคือการกลับมาของเธอในลุคที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และก็ความสว่างไสวในทุกๆ แง่มุมครับ ผลงานเพลงในอัลบั้มเนี่ยมีทั้งทำนองที่ฟังง่าย อารมณ์ที่ทำให้รู้สึกเป็นบวกสดชื่น แล้วก็เปี่ยมไปด้วยความหวังอย่างเพลง We Can't Be Friends Wait for Your Love
We can't be friends
หรือ Intro End of the World
if the sun refused to shine.
แถมยังมีเพลงจังหวะสนุกๆ อย่าง Yes and ซึ่งเป็นเพลงเปิดอัลบั้มรวมทั้ง The Boy Is Mine
It's mine. I can't wait to try it.
ตัวเสียงร้องของ Ariana Grande เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบครับ เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ครับ ทั้งการใช้เสียงสูงที่สูงแต่เต็มไปด้วยความไพเราะ และการแสดงอารมณ์ผ่านเสียงร้องได้อย่างลึกซึ้งและก็กินใจครับ โดยนอกจากอัลบั้มแล้วนะครับ Ariana Grande ยังประสบความสำเร็จแล้วก็สร้างปรากฏการณ์กับผลงานการแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Wicked ทำให้ปี 2024 กลายเป็นหนึ่งในปีที่น่าประทับใจมากๆสำหรับศิลปินอย่าง Ariana Grande ครับ
These tears, promise you I'm not.